กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มันพาพี่น้องมาเลาะทงเลาะปลาจ้าพี่น้องนี่ริมแม่น้ำฟูด้าทุกคนพี่จ้า ดอกไม้กำลังบานเหลืองงามเลยจ้าทุกคน วันนี้ยายบีพาพี่น้องมาเก็บหญ้าตั๊กแตนจ้าจ้ามาก็กินแล้วเหมือนเดิมจ้า นางนี่ฮ้อนแดดจักหน่อยจ้ะย่างไก่เลิกงานแล้วก็เลยย่างเลาะทงไว้ปลามาพี่น้องพี่ หญ้าตั๊กแตนงามมากเลยพี่น้อง นี่จ้า ยอดอ่อนๆอยู่จ้าทุกคนหญ้าตั๊กแตน เก็บหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้ากำลังโปงทุกคนมันจะเป็น พุ่มเป็นก่อนนะจ้าทุกคน จ้า แม่นหมดเลยจ้านี่ธงนี่แม่นหมดเลยจ้าเดี๋ยวเด้อพี่น้องกล้องหมุนเร็วขออภัยจ้าเพียแม่นหมดจ้าพุ่นมองกระเป๋ายายหวีพุ่นแม่นหมดคือกันจ้า มองหญ้าหวานเพิ่นเก็บออกไปทุกคนเพิ่นเพิ่นตัดออกไปแล้วยายหวีว่าสิมาเก็บหญ้าหวานอีกว่าซั่น หญ้าตั๊กแตน อ่อนๆงามๆทุกคน อ่อนมากเลยนะนี่ทุกคน กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้า หญ้าตั๊กแตนทุกคน นี่เนาะเป็นปุ่มๆแล้วดอกมันก็สีเหลืองทุกคนดอกมันก็คือดอกสโหน่จ้าพี่น้องคือดอกสโหน่บ้านเฮานี่งาม งามจ้าแล้วก็ผัดแซ่บพี่น้อง ผัดแซ่บดอกสโหน่ อันนี้ก็ตำบักหุ่งแซ่บพี่น้องสดๆนี่ เอาเอาเอาหมามากินหญ้าเว้ย หมามากินหญ้านี่ โอ้ย จ้าพี่น้องงามคักบ่จ้า พี่พี่เอาแต่ยอดอวบๆจ้าถ้ายอดบ่อัน บ่สมบูรณ์บ่ยอดบ่งามนี่มันสิเหนียวๆพี่น้อง ก็ยังว่าหญ้าเนาะพี่น้องมันว่า หญ้าตั๊กแตนงามๆจ้ะทุกคน จ้า หญ้าหวานทุกคนหญ้าหวานที่คลิปก่อนพูนที่วีเก็บไปเนาะ เอาไปอันซอยๆตากแห้งไว้จ้ะหน้าหนาวมาส่งเป็นซาพี่น้อง หอมคืออ้อยนะทุกคน มันหอม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเห็นน้ำบ่ อุ้ยจะมันสะอ่อนความงามพี่น้องเบิ่งแน่อ่อนรวยสวยอยู่ อันนี้ก็ดอกอันนั้นพี่น้องนี่เห็นบ่ ดอกผักอันนั้นจ้า ดอกผักไอ้ ติ๋วฝรั่ง อากาศร้อนๆจักหน่อยจ้าทุกคนมื้อนี้ เลิกงานบ่ายโมงกว่าแล้วมื้อนี้เฮ็ดงานโมงเดียวจ้า งามๆจ้ะ หญ้าตั๊กแตน อ่อนๆอยู่ทุกคนเอ๊ะยังยายหวีเหยียบมาพี่เนาะเงิดหลาย บ่รู้สิเอาหม้องใดไง <laughs> มันหลายจ้ะ หญ้าตั๊กแตนทุกคน ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งไปบุละ กำใหญ่ๆเนาะตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง แซ่บจ้ะ เต็มทงเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าตั๊กแตน บางท่านก็เก็บหญ้าตั๊กแตนอีกชนิดนึงเนาะ ที่เป็นดอกไม้สีชมพูนะจ้ะ มันก็ว่าหญ้าตั๊กแตนแซ่บจ้านั่นก็ได้ยายพี่ก็เคยกินแล้วนั่น พี่พี่น้องเบิ่งแม่นหมดจ้ะทุกคนพี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนเลยจ้ะพี่พี่น้อง ย้อนแสงบ่พี่ แม่นหมดจ้ะทุกคน อ่อนๆจ้ะ เก็บไก่ขี้หมูขี้หมาอยู่เด้อทุกคน เป็นทุ่งหญ้าจ้ะคุณเห็นบ่ คุณนางกีฬาก็กินหญ้าอยู่คุณจ้ะ เต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลายโหดจ้ะหญ้าตั๊กแตนอ่อนๆเลย มองใกล้บ้านก็สิยายวีว่าหมองนั่นไปขี่หมาหลายโพดจ้ะ มาพ้อหมองนี่แหละงามแล้วพุ่นดอกมันเหลืองๆผัดแซ่บพี่น้องดอกนี่ก็ได้ เว้าอีกข่อยก็ได้เอ้ยพี่น้องเอ้ยขออภัยจ้ะ บ่ดูพี่น้องสิรำคาญ อืมอ่อนคักอ่อนเนี่ยอ่อนรวยสวยอยู่ อืมอืมอืม แต่หุ่นไปโผล่เลยตรงนั้น เดี๋ยวยายวีสิพาไปเก็บหญ้าตั๊กแตนอีกชนิดหนึ่งคือกันจ้าทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ขอเก็บหญ้าตั๊กแตนอันนี้เนาะหญ้าแท้ๆเลยจ้ะนี่ อ่อนดอกเหลืองๆพี่น้องงาม ดอกเหลืองๆแข่งกันกับคู่อันนี้แหละจ้ะนี่ บรรยากาศดีบ่ทุกคนพุ่นน่ะทุ่งหญ้า งามคักจ้า ขอกำใหญ่เนาะกำใหญ่ๆพี่น้อง ลวกกับป่นกับแจ่ว บ่ลวกก็ตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง อืมมาทางพี่พี่น้องเบิ่งพี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้ะพี่แม่นหมดทุกคนนี่ เห็นบ่ใบมัน แม่นหมดจ้ะ งามคัก กำใหญ่ยายวีก็เอาไปกินพี่น้องพอได้กินได้อยากเนาะผักบ่ต้องซื้อหลายจังซี้นะพี่น้อง หน้าร้อนมาแม่นบ่ สวนผักก็มีเด้อจ้าสวนผักยายวีสิพาไปเบิ่งอยู่ ผักแป้นงามผักแป้น จ้า นี่ก็แม่นทุกคนพี่แม่นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นนำบ่ ยุงยักษ์ก็มาพุ่น เห็นนำบ่จ้ะนี่พี่น้อง จ้าตั๊กแตน เต็มเลยทุกคนอยู่ทงหญ้าเนาะ มันก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะจ้า หญ้าสายพันธุ์ชนิดหนึ่งเนาะ โอ้ร่วง งามมากทุกคน ปวดหลังปวดเอวแล้วจ้ะ อันนี้ก็อันยอดกฐินฝรั่งพี่น้องนี่ ยอดกฐินฝรั่งต้นได้เก็บจ้ะ พี่ละคอมเฮียเอาไปยืนข้อหม้อเลยตรงนั้นพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่นเอาไปยืนข้อหม้อเลยตรงนั้นเอาเอา เอา อย่า ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งไปบุละเอาคาตะเบา เอานี่เนาะพี่น้องเนาะงามจ้ะนี่ จ้ะ ขอจักเจ็ดนาทีเนาะพี่น้องเนาะ อืมเห่าเอาเห่าเอาปาดเอาปาดเอาเลยจ้ะนี่ พุ่นเบิ่งมันงามคักงามเนี่ย ปลาหงสิบักเห็บหลายเด้อพี่น้องระวังบักเห็บพร้อมจ้ะ เห็บกัดกีฬาหรือเปล่ากีฬาหวานเกมเวียไก่ฉลับฉลับเชียน สิพามาหน่อยไปกินน้ำก่อนจ้าพี่น้อง จ้าโอเคนะจ้าเนาะ เจ็ดนาทีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า